มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบคูคูผ่าน indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูคูของเราคืออะไรไปดูกันแล้วครับ เป็นหุ้นเล็ก SET Index Thailand นะครับ หุ้น KYE หรือว่าบริษัทกันยง Electric Public Company Limited นะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยบริษัท KYE นะครับ เป็นผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ภายใต้เครื่องหมายการค้า Mitsubishi Electric Thailand นะครับ ได้แก่ ตู้เย็น พัดลม พัดลมระบายอากาศ และเครื่องปั๊มน้ำโดยได้รับลิขสิทธิ์และเทคโนโลยีจากบริษัท Mitsubishi Electric Corporation ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมีลูกค้าทั้งตลาดภายในประเทศและก็ต่างประเทศนั่นเองนะครับ โดยตัวงบการเงินรายได้เติบโต 13% Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาส ตัวหนี้สิน ตัว Net Profit นะครับ ตัวกำไรลดลง 68% Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาส ตัวหนี้สินลดลง 19% Q on Q ตัวสินทรัพย์ลดลง 3% Q on Q นะครับแหมรายได้เพิ่มแต่ตัวกำไรลดนะครับทำให้ตัว PE นะครับอยู่ที่ 36 เท่าเลยนะครับ ก็แปลผลง่ายๆ ถ้าไม่โตกว่านี้ก็ 36 ปีคืนทุนกันเลยนะครับ แต่ถ้าโตกว่านี้ก็จะกด PE ลงได้นะครับเพราะแต่มองจาก PBV Book Value ก็จะถือว่าต่ำ Book อยู่นะครับ PBV น้อยกว่า1นะครับเคสนี้ได้ 0.74 เท่านะครับ ก็แปลผลง่ายๆก็ราคานี้ก็ซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนั่นเองครับ ถ้า PBV น้อยกว่า1นะครับ DE ratio โดดเด่นอยู่ที่ 0.28 เท่าเท่านั้นนะครับคือถ้า DE ratio หนี้สินลงทุนน้อยกว่า1ก็ถือว่าดีมากในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ก็น่าจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับสำหรับบริษัทที่หนี้น้อยเช่นนี้นะครับ ยิวปันผลมีมาให้ที่ 2.9%ต่อปีนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจเกี่ยวกับหุ้นที่ทำเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า ภายใต้ลิขสิทธิ์ Mitsubishi Thailand ก็ไปศึกษาทำการบ้านกันต่อด้วยนะครับ ถ้าจะลงทุนในเชิง VI แต่เพื่อนๆท่านใดไม่สนใจเชิง VI ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame Month พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงลงไปมีhistogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame Month นะครับ เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Month ก็ต้องขายตั้งแต่histogram แดงแท่งแรก แล้วก็ต้องมือว่างไปก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Week ภาพระยะกลางนะครับ Time Frame Week พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมีhistogram สีเขียวขึ้นไปจากเนื้อน้ำเช่นกันบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพใหญ่ time เอ้ยภาพระยะกลาง Time Frame Week นะครับ เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องซื้อตั้งแต่histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อน ยังไม่มีสัญญาณ Take Profit แต่อย่างใดนะครับ ไปดูตัว Time Frame Day ภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Day พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลาย สีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำนะครับ เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อนะครับ ในภาพย่อย Time Frame Day เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อน ยังไม่มีสัญญาณออกแต่อย่างใดนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรด วินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้น แล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ และมาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ